สวัสดีค่ะทุกคน EvA VTutor ค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียน Perfect Tense กันแล้วนะคะ โอเค let's begin. Perfect tense นั้นแยกออกมาเป็น regular verbs กับ irregular verbs เหมือนกับ past tense เลยค่ะ เรามาดู regular verbs กันก่อนค่ะ สำหรับ perfect tense แล้ว ส่วนใหญ่ก็เติมแค่ ed ค่ะ อย่างเช่น base form คือ work verb ช่องสองคือ worked ed verb ช่องสามก็เป็น ed เหมือนกันค่ะ watched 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 played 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 สามคำนี้แค่เติม ed นะคะ ต่อไปก็ยังเป็นเหมือน past tense อยู่นะคะ ที่ verb นั้นจบด้วย e แล้วก็แค่เติม d เข้าไปค่ะ Live lived lived smile smiled smiled bake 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 close closed closed ต่อมาก็ยังเป็นเหมือน past simple อยู่ค่ะ cried ตัดแค่ y ออกมาเป็น ied cried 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 study studied studied carry carried carried try tried tried จำไว้นะคะแค่ตัด y และเติม ied ค่ะ ถ้าเกิด verb นั้นจบด้วย single vowel หรือว่า consonant แต่ไม่ใช่ w กับ x นะคะ เราต้องเพิ่ม consonant นั้นนะคะ แล้วก็เติม ed ค่ะ อย่างเช่นคำว่า stop จบด้วย o กับ p ซึ่งเป็นประกอบไปด้วย vowel บวกกับ consonant นะคะ เราก็ต้องเพิ่ม consonant สุดท้ายคือ p stop stopped stopped double p นะคะ grab ก็เหมือนกันค่ะ grab a เป็น vowel b เป็น consonant แล้วก็ double b เข้าไปเลยค่ะ grab grabbed grabbed plan planned planned prefer preferred preferred Perfect tense ต่อไป verb ถ้าจบด้วย l ใน British English เราก็ต้องเพิ่ม l อีกตัวแล้วก็เติม ed ค่ะ cancel cancelled cancelled travel traveled traveled signal signaled signaled เรามาดูนะคะว่าเราจะใช้รูปแบบนี้ยังไงค่ะ Bake. By the time he got home, his mom had baked a cake. ก่อนที่เขาจะถึงบ้านอีก แม่ของเขาก็ทำเค้กขึ้นมาแล้ว Cried. She has cried and now she feels a little better. เขาได้ร้องไห้แล้วตอนนี้รู้สึกดีขึ้นนิดนึง Stop. They have stopped the car after driving for hours. หลังจากที่ขับเป็นชั่วโมงชั่วโมง เขาก็ได้หยุดรถแล้วล่ะ Traveled. She has traveled extensively throughout Europe. เขาได้ท่องเที่ยวทั่วยุโรปแล้วค่ะ Okay, that's all for today.
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ perfect tense ที่เป็น regular verbs ได้มากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถถามที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ในวิดีโอหน้าเราจะพูดถึง irregular verbs ของ perfect tense แล้วนะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย